เรียกได้ว่าในชิงแชมป์โลกของปี 2023 นั้นนะครับ คนที่ได้ขึ้นชื่อว่าเล่น Wonder Woman ได้โหดที่สุดนั่นก็คือ AlmondP นั่นเองนะเรียกได้ว่าเป็นฮีโร่คู่ใจของ AlmondP เลยนะครับทุกคนสำหรับ Wonder Woman นะ แล้วก็ในเกมนี้ครับไต้หวันอยากลองของนะทุกคนนะ ปล่อย Wonder Woman ให้กับ AlmondP ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ บอกเลยว่าโคตรมันเกมนี้นะเป็นรอบ Play Off ด้วยนะครับเรียกได้ว่า Wonder Woman ของ AlmondP เนี่ยโคตรเฉิดฉายเลยครับ
ก็ทักทาย say hi กันก่อนครับพี่กาตัวของทางคิมเบนเซ แต่ว่าด้วยความที่ได้เคลียร์ wave ก่อนครับตัวของคิมเบนเซ ต่อทางฝั่งซินมาค่อนข้างหนักเลยครับ สาวเอ็กซ์เองยื่นหน้าไปดูด้วยครับว่าตัวของทีลินเองเริ่มสตาร์ทที่ตรงไหนนะ
โอ้โห ลูดกีบแล้วโดนคนด้วย เอาทุกเหลี่ยมครับ
อยู่แบบคุ้มๆครับ lane phase ปกตินะครับไม่ได้มีการสลับเลนอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
ประกบคู่ ข้างล่างก็แน่นอนครับตัวของซิรุยช่วงต้นก็ ต้องยืนฝืนๆไว้ก่อนแต่ผมเพิ่งเห็นนะ flicker ไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ในช็อตแรกเลยนะ
น่าจะโดนประกบก่อนนะครับลันฟิกเกอร์เพราะไม่อยากเสียเลือดเขาอินเวดครับ
จังหวะเห็นว่าเวทกลางมาแล้วเล่นต่อแล้วสี่ก่อนด้วยครับตัวของมันพีเองโดนลัดตัวของบูบัฟไปครับเลยว่าไม่สี่ครับมันพี
ใช่ครับเขามาแม่นครับ
ครับมันฝ่ายต้องเดินถอยครับ
มาพร้อมกับการวิชชิปมาแล้วได้เลยครับ
ใช่ครับ ไหลต่อมาในมุมแคบๆเล่นต่อตรงนี้มันพียังไม่สี่ครับมาร์กี้เดินเข้าไป จะรอเล่นอยู่แล้วเกมนี้มาร์กี้เองใช้เป็นเดสด้วยนะครับ stun ด้วยนะตันแล้วตันอยู่ตันต่อแต่ตันมาตรงนี้เรียบร้อย
เอ้ยตัดมา
first blood แรกครับคิมเบนเซ่เก็บไม่ได้ก่อนนะ
นี่คือ first blood เพื่อความมั่นใจของเขาด้วยครับ
ว้าว
โอ้ไฟสเปียร์หมูหวานครับ set up ดีมากครับ
โอ้จังหวะหลุดมาคิมเบนเซต่อซีซีอย่างต่อเนื่องครับ
นี่ไง
stun แปะอีกหนึ่งทีตรงนี้ตามต่อมาเปิดตัวของอาร์ตีไปแล้วเอาวันพีเดินไล่มาแล้วมีเรือด้านหลังมาอัดก๊อปปี้เต็มๆเลย
มาแล้ ว โอ้โห อสูรทะเลทรายครับมายังไงก่อน
โอ้ดุดันไม่เกรงใจใครครับ บริเวณหน้ามังกรใหญ่ตรงนี้เปิดมาแล้วแต่ว่าเป็นทางฝั่งของทีริได้มาแล้วมันจะแล้วโดนลงหลุมไปได้ก่อนแล้วทีนี้ตำแหน่งตรงนี้เหมือนจะลึกเกินไปหรือเปล่าครับด้านหลังเดินเข้ามาหัวยังยิงฟรีอยู่เดินไล่มาดอกอัพไปไม่โดนแต่มาร์กี้เดินตามเข้ามาต่อครับกดเดสไปแต่ว่าระยะไม่ถึงครับต้องเดินถอยออกมาแต่กลายเป็นว่ามังกรใหญ่ตรงนี้เป็นของ
กลับมาแล้ว โอ้โห
PRO Esport ครับ
ยังเก็บมังกรไม่ได้ครับ BRO Sport แต่เราเติมมาได้สวยเหมือนกันครับเอาต้องถอยมาสักครู่ครับสกอร์ 2-0 ครับการเงินเรายังออกนำอยู่ครับ เล็กๆครับ มาปวดแล้วครับชีวัน
ขยับมาเห็นว่าใช้จ่าย skill ไปค่อนข้างเยอะครับทางเบคอนไทม์เลยกะจะมาป่วนสักหน่อยครับทีวัน
มียังเก็บ red buff ไว้ได้ครับ ส่งไปก่อนครับเรื่องช่วงต้นนะครับในกลางแม่น้ำด้วยตัวของอิฟเน็ตมันคุมแม่น้ำไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นแล้วเขา blue buff เราอีกแล้วครับ
ใช่ครับ เขาจดไว้นะครับเพราะตอนแรกเขามาครับเปิดปล่อยมาได้พันอันตรายก่อนในเจ้าสเวียมาแต่ว่าจังหวะเส้นมีแกฉี่ครับดึงมาแล้วก็ดาร์ตบูบับไม่ได้ต่อมาร์กี้เล่นด้วยกับทีลินจ่ายตีไปแล้วด้วยครับนอกจากต้องเชื่อมาปิสกอร์ได้ด้วยมาร์กี้เอาตัวรอดออกมาได้ครับตัวของซินจ่าย
เล่นกันอยู่ ได้มาครับ
skill ไม่โดน
การได้สวยและได้สกอร์ครับเป็น 3-0 ครับสำหรับเบคอนไทม์
เดี๋ยวเองเหมือนจะพยายามเล่นไปครับแต่จังหวะที่โซนของทีวันเหมือนจะลึกไม่พอแล้วก็กว้างไม่พอครับกลายเป็นว่าทีลินเอง ขยับเข้ามาลึกเกินไปครับ
โอ้โหแล้วลิตรเทรดกันมาแรงเหลือเกิน
ใส่นัวกันทุกเลนครับจังหวะเปิดมาช่วง3นาทีแรกของเกม
เมื่อกี้ต้องชมด้วยครับเอามันพีใจเย็นมากในการลัสโซ่ทุดดึงบูให้มันไกลออกมาจากระยะของทีลินครับ
ใช่ครับ
แล้วค่อยเล่นครับ
กบของทางมาร์กี้ด้วยนะ
ใช่ครับ
เล่นกันอยู่ตรงทางพุ่มแอลซ้ายครับเดินไล่มาร์กี้ก่อนแต่กิมเซโดนมาเยอะเหมือนกันพยายามจะไม่ยอมให้โดนบอลโรไม้ครับของซิน
เดินห่าง1,000ครับกำลังจะเข้าสู่นาทีที่4ของเกม
กลางไปก่อนครับแต่ว่าด้านล่างคีฟแวนการ์ดน่าจะชนป้อมเล็กน้อยครับ ในเคลียร์ก่อนด้วยครับตัวของทางหมูหวาน
การเงินของแต่ละตำแหน่งนี่ยังใกล้เคียงกันมากๆอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
ถึงจะต่างกันเรื่องการเงินรวมก็ตามครับแต่ว่าหลักๆแล้วหลักร้อยเท่านั้นเองครับ
ความใกล้เคียงนะที่จะโดดๆมาก็นั่นครับตัวของคิมเซที่ ได้2สกอร์ด้วยนะครับ2 สกอร์1
ใช่ครับ
assist ครับมีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะทำให้เงินฉีกออกไปแล้วบิวมาเป็นแบบ burst damage ชิ้นแรกด้วยนะครับกับตัวของบูมซิกขีตรงกลางเข้ามาเต่าเอ็กเปิด
โอ้
ulti มารอก่อนมีทีมงานมาไหมตอนนี้ขู่ๆเอาไว้ครับเฮียคิดออกไปได้คิมเซโผล่มาจังหวะเกือบสุดท้าย
แล้วได้ข้างล่างฟรีเลยหรือเปล่าเอ้ย
เอ้ยแล้วพลิกเล่นต่อตรงนี้เหมือนจะถ่วงเวลาเฉยๆครับเรียกว่าเล่นเยอะแต่ว่าด้านล่างตัวของหมูหวานได้ tower ไปแล้วครับ
เป็น timing ที่เขาชอบทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับในการเล่นชีเผอจะอัดกลางเราครับแต่ด้วยความที่เรามีรูอี้ครับระวางมาแบบนี้กันได้แล้วได้ tower แล้วไปสเปียร์ไป
แปะโดนมาด้วยตรงนี้มอนพีรอดึงมาแต่กดล้าไม่ทัน
ดึง
ตัวของมาสมิชันไปแล้วนะครับพยายามจะสอยป้อมกลางกันอยู่ครับสไลด์เปิดปุ่มมาเล็กน้อยแต่ว่าช่วงต้นเกมไม่แรงเท่าไหร่สตันสวนขึ้นแล้วโดนยิงต้องฟิกหนีออกมาก่อนเลยครับตัวของจิรุย
โอ้โห โอ้โห ได้ไหม ไม่ได้เอ้ย flicker
แล้ว flicker ขึ้นมาแต่ฟิกหนีเหมือนกันครับตัวของเต่าเอ็กซ์เอาตัวรอดออกมาได้
ยังไวพอครับใน play นี้ครับยังไม่มีสกอร์เพิ่มครับ เกือบได้ tower ตรงกลางด้วยครับทางด้านของเบคอนไทม์
โอ้จังหวะเรียกว่าเอา map คืนมานี่ เริ่มจากการกันตรงกลางได้ tower ด้านล่างแล้วก็เกือบได้ tower ตรงกลางไปด้วยครับตัวของเบคอนไทม์
โอ้วันนี้ครับหมูหวาน Flying Spear ค่อนข้างแม่นเลยครับ
ใช่ครับ จับวางเนี้ย
ใช่ครับ
การเงินออกนำไปประมาณหนึ่งแล้วครับเกือบ 2,000 ครับตรงนี้เบคอนไทม์
โอ้แล้ว tower ดูดีหมดทุกเลนเลยนะ
creep ได้ดันเลยแม่น้ำนะครับ
ใช่ครับแต่ต้องระวังนะเดี๋ยวชีวันเขาจะเซอร์ไพรส์ได้เหมือนกันต้องระวังครับ
เรียกมาอีกแล้วบริเวณหน้ามังกรใหญ่แต่ว่าโดนเข้าไปตบแปะไม่โดนแล้วแอลพีได้มาแล้วตรงนี้กันว่าลึกเกินไปทีวันโดนลงโทษครับ
นี่ไง เอาละครับ 4-0 ครับ ได้ไปหนึ่งสกอร์จากการล้ำหน้ามาของชีวัน
โอ้จังหวะจะเข้ามาเล่นแต่กลายเป็นว่าพอ skill ไม่โดนก็กลายเป็นลึกเกินไปครับตัวของทีวัน เราเสียทั้งมังกรใหญ่เสียทั้งสกอร์แถมไปด้วยแล้วกลางแม่น้ำหมูหวานโดนชุดใหญ่แต่ว่าโดนออกมาฟิกมาฟิกมาฟิกกลับไม่โกกดแข็งไปด้วยบอลพีรอจะเล่นอยู่แต่หมูหวานไม่รอดแต่พิก้ายืนสูงขนาดนี้เดินไล่ตามมาน่าจะเป็น1แลก1กันไปแต่คิมเซนเซ่ตรงด้านบนครับ
เอ้ย เอาไปได้ มาร์กี้
โอ้เหมือนจะโดนแล้วมาร์กี้ตรงนี้ไม่มี ulti ด้วยเดินตีออกมาแต่ว่าไม่รอดอยู่ดีครับมีคิมเข้ามาด้วยเบียโอเองน่าจะได้
โอ้โห
tower ด้านบนไปเหมือนกันครับ
แหมจากเขาจะ warp กลับกลายเป็นดักสวยครับแล้วกล้าเล่นครับพิก้ากลับมาตรงนี้ซีรีส์ได้พื้นที่ฟรีครับแล้วได้ tower คืนด้านบนครับไล่มา3-5ครับทางด้านเบลโซแล้วเข้ามาที่ blue buff เราด้วยครับ
โอ้แล้วด้านบนมีรถ2คันนะครับตรงนี้เต่าเอ็กเอายังไงดีโดนฟันเรียบร้อยเลยครับโอ้เปิดหลุมไว้ตรงนี้เหมือนจะเป็น2
เอ้ยแล้วต่อเอ็ก อ้าว
tower ที่ BRO ไหลมาได้ค่อนข้างเยอะครับแต่ด้านล่างเองตัวของทางพีก็ไปเหมือนกันครับได้2 tower เหมือนกัน
แต่ตรงกลางครับยังไม่ได้แบ่งคนไปต้องรีบไปเหมือนกันครับเขามาเหมือนกัน
พยายามเดินตัดมานี่ไงมาแบบทางด่วนขึ้นทางด่วนมาแล้วแสนวิตอรี่มาครับเพื่อเคลียร์
มาแล้ว
creep เลย
แล้วก็กลับมาเป็นการเงินที่ใกล้เคียงกันสกอร์5-4ใน7นาทีครับ
โอ้จังหวะเขาหาเรียกว่าตำแหน่งที่เราจะยืนอยู่ก็ทำได้ดีเหมือนกันครับสำหรับทางฝั่ง BRO Esport
สูสีมากๆครับแต่เราได้พื้นที่แนวลึกแล้วนะครับด้านเลนขวามือ
ใช่ครับเลนตรงข้ามกับก็สไลเยอร์ช่วง15 นาทีโอ้ยสตันโดนก็ต้องล้างเลยครับทีวัน
แล้วอุ้ย อยากจะบอกว่า ร้องตะโกนมันออกมาแล้วก็ล้างเลย เพลงในอัลบั้มแรกพี่แมท
โอ้โห
เห็นพี่แมทเป็นพิธีกรด้วย ครับผม แชร์พี่แมทก่อนหนึ่ง
สกอร์ค่อนข้างใกล้กันนะครับการเงินกลับมาใกล้กันอีกครั้งหนึ่งครับทั้งสองทีม
ผมพื้นที่ได้ดีมากเลยครับ เขาพยายามจะเจาะกลางเราเหมือนกันครับ
เริ่มเล่นที่ mid lane ก่อนของทาง BRO ด้านล่างทีลินโผล่ตัวมาว่าพีโผล่เหมือนกัน จะรอเล่นครับแล้วเขาไปมองที่โฮลี่และดราก้อนตรงนี้ว่าพีไม่มี punish นะครับ 20,000 กว่า ยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่หมูหวานอยู่ทางด้านบนนะครับพิก้าเดินมาแทงไม่โดนจังหวะแรกแต่ว่าได้
เอ้ยมีโอ้
contest น่าจะยากแต่ว่าตัวนี้โดดมา ulti เลยครับแล้วกดตัวแข็งมามีเปิด ulti ไปแล้วแล้วลงหลุมไปก่อนครับไม่ทันปิดสกอร์ได้แล้วทีนี้โดนมาขนาดนี้ครับ
สวน กลับมาแล้ว
จะเล่นต่อไหมในจังหวะที่2ด้านหลังมาตัวของซินได้มังกรใหญ่ไปแต่ว่าทีลินครับติดอยู่กลางแล้วไม่รอดครับโดนยกอัดไปแล้วเรียบร้อยเลยทางฝั่งพิก้าเองเดี๋ยวจะมาแลกหาแลกไม่ได้แต่ไม่ได้ครับโดนสวนไป2-0ตรงนี้ถึงแม้จะได้มังกรก็ตามแต่ตรงกลางคีบมาครับทางฝั่งของจูรุเองไปดัน
ยกสวย ได้ครับ แต่ตรงกลาง
tower ได้ tower ตรงกลางมาเหมือนกันโดดขึ้นหน้ามาแซนวิตอรี่ตรงนี้ป่าเข้าไปหาตัวของทางนั้นซินแล้วตัวหมูหวาน
ไอ้หมูหวาน สวยมาก
1-1 ตรงนี้เป็นแล้วช็อตกับระเบิดของซีรุยครับแล้วตัวของทีวัน
ชีวันคนเดียว
อยู่คนเดียวอยู่ลำพังหวาเวหรือเปล่า ตบไปหนึ่งทีไถตัวเองออกมาจากเรื่องแล้วดึงเป็นปีไก่ฉีกมาอันติมามีล้างก็จริงแต่
ดึงได้
damage มันไม่ล้างออกไป
เป็นเอสครับในนาทีที่ 9 ของการแข่งขันในเกมแรกของคู่นี้
โอ้ แลกกันมันหยดจริงๆครับสำหรับฝั่งของเกมแรกเป็นเขาทำกับตัวของ BRO Esport ครับ
10-6 ครับโอ้โหไม่มีใครยอมใครเลยฮะ
เอาไว้ตรงกลางมาแต่ว่าคลิปนี้ไม่มากพอครับทางฝั่งของทีลินกับตัวของพิก้าเกิดขึ้นมาแล้วครับ
จังหวะนี้ ได้ control map บ้างครับเงินนำอยู่ 2,000 โกแล้วครับ
โอ้ object ที่เขาได้มานี่ต้องแลกอะไรไปครับโดยเฉพาะชีวิตเนี่ยแหละฮะ
เมื่อกี้นี้เอาพีนี่เลือดน้อยมากจังหวะก่อนได้เล่นนะครับ
ใช่ครับ
แต่ทำได้สวยครับ Wonder Woman ตอนนี้การเงิน 7.4 ครับเท่าๆกับทีมที่เป็นซิลด้วยครับ เงินตำแหน่ง damage หลักเท่าๆกันครับ ที่จะแตกต่างก็ต้องคิมเซนเซนี่แหละครับ
ค่อนข้าง
เยอะกว่าสักหน่อยครับ
ใช่ค่อนข้างเยอะกว่าตัวของ ซินนะ
ใช่ครับ
แล้วก็เกมนี้บิวมาแทบจะเป็น damage ล้วนด้วยนะครับสำหรับฝั่งของคิมเซนะ ทั้งเดียเดมแล้วก็ ตัวของบูมสติ๊กด้วยนะครับ
หลายคนถามว่าทำไมถึงไม่ออกตัดเถอะตัดตรงนี้ก่อน
หวาน เอาแล้วเขาเจาะลูบัตเจอไปหนึ่งทีหมูหวาน
โอ้โห
flick ออกได้อยู่ครับโอ้แต่เจ็บมากๆเหมือนกันตัวของหมูหวานทีนี้ตรงนี้โดด2จังหวะออกไปครับวินชิฟ
นี่ก็เจ้าพ่อเก็บสแต็ก
แต่ว่ามีแซนอฟวิกตอรี่มาเจอใครดีแล้วอติไม่โดนเหมือนจะลังเลครับเดินไปหาทางฝั่งของซิรุยแล้วจะต่อตัวมาแต่ว่าฟิกเหนียวมาได้ก่อนครับเดินไล่ออกทางซ้ายเดินไล่ออกทางซ้ายแล้วดึงโดนตีสไลด์มาแต่ว่าไม่รอดอยู่ดีตัวมาร์กี้มารอรับอยู่ด้วยครับไม่โดนคืนแน่นอนครับสำหรับแอปเปิลพี
ไอ้จ่อตัว โอ้ย ไปได้ไหม ถึง โอ้โห ตามมาได้สวยมากสำหรับเจ้าทัวร์ครับ
โอ้วิ่งตั้งแต่แม่สายยังตรงไหนก็รอด
ไปแบบไม่สนรถใครไปรถส่วนตัวด้วยไปคนเดียวเลยครับ
แล้วคิดว่าบอลกับตรงกลางเข้าแทบจะพร้อมกันด้วยนะครับตรงนี้เบคอนไทม์แต่ว่าทีนินเอง warp กลับมาเพื่อที่จะกัน wave แล้วครับน่าจะ กันไปได้อยู่ครับสำหรับตัวของ BRO Esport ชุดนี้
แล้วเขาต่อตัว
เดินไล่มาจะเล่นเยอะใส่แล้วคิมเซเซโดดมาแต่ว่าสวนคืนแล้วชุดใหญ่เข้าไปเดี๋ยวจะแลกอยู่คิมเซ
โอ้โห
ไม่รอดครับโดนคาวาแต่ว่าเทศมาได้ที่2ตัวแล้วด้านหลังมามาร์กี้ติดอยู่กลางวงล้อมไม่ไหวเหมือนกัน
ตรงกลางหมูหวานตี tower อยู่
แล้วมาเนียนๆมาเนียนๆมาเนียนๆได้ไปก่อนตรงกลาง
เนียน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  เล่นต่อหรือเปล่าว่ามีหนึ่งตัวไหม
แล้วดึงโดนด้วยแล้วสาดมาแล้วตีโดนด้านหลังไปน่าจะเลือกที่จะเข้ามาโซนของตัวเองก่อนที่วันเดินขึ้นมาด้านนอกพยายามจะเคลียร์คลิป
เล่นต่อ damage มี
แต่เจ็บเหมือนกันแลกเลือดมาเยอะเหมือนกันครับ
อาวันพีครับ damage มันถึงครับเข้าไปคำครับเมื่อกี้โดนปลาย Bracelet of Submission ไกลไปนิดนึง
ใช่ครับเลย
ไม่งั้นได้ตามซีรีส์ต่อแน่นอนครับ
แต่ว่าเปิดแผลตรงกลางได้ก่อนเลยครับสำหรับทางฝั่งเบค ได้ทำว่าตรงกลางมาครับ
คนเดียวที่ยังยืนในสมรภูมิแล้วไม่ล้มเลยในเกมนี้คืออาร์มันพีครับสกอร์6-04ครับ
6-4ครับ โอ้ลีไลท์ดราก้อนครับ มังกรใหญ่ตรงนี้เหมือนจะโอ้โห set up กันอย่างรวดเร็วแม่ขึ้นทางด่วนมาอีกแล้วโอ้จ่าย30
โอ้โห
บาท มาอย่างไวบอกเลยว่าการเข้า
แม่
fight จะไม่ช้าอีกต่อไปเมื่อคุณมีมาร์กี้
แค่มีลูอี้ก็เร็วแล้วนะ
โอ้โห มีดูอี้นี่เหมือนมีประตูไปที่ไหนก็ได้มีมาร์กี้นี่เหมือนมีทางด่วน
ครับผม ทางด่วนพร้อมกับรถส่วนตัวด้วยนะ
ทางด่วนส่วนตัวเลยอะ
มาพร้อมคนขับและที่นั่ง เอาละครับต้องดู set up ในช่วง timing สำคัญนะครับ12 นาทีของเกม
ใช่ครับ น่าจะพยายามดัน wave ให้สูงก่อนครับเพราะว่าอีก 20 นาทีตรงนี้ตัวของ Infinite Slayer กำลังจะเกิดขึ้นมาครับถ้าอย่างที่รู้กันครับช่วง 13 นาทีถ้าได้คุม Infinite Slayer มันจะคุมได้จนเกือบ ถึงหน้า God Slayer เลย
ใช่ครับ
ดัน wave สูงเข้ามาครับซ้ายขวาตรงนี้จากทางเบคอนไทม์
ต้องเล่นให้ละเอียดครับ
ไปเสียป่าไปก่อนครับเขาก็พยายามที่จะเน้นโฟกัสไปที่การเคลียร์ creep อยู่นะครับหมูหวานบอกว่าขอยิงฟรีนิดหน่อยก็เอานิดหน่อยก็สไลด์เปิดปุ่มมา
เอ้ย
flicker ด้วยอุ้ยจะเซอร์ไพรส์ใส่ตัวของหมูหวานแต่ว่ายังปิดไม่ลงครับยังดีครับเอาตัวรอดมาได้ครับไม่ได้เสีย flicker เลยด้วยครับหมูหวาน
แม่ โดดมาแบบรวดเร็วแบบดิจิตอล
เซอร์ไพรส์2เลยนะเพราะซินเองก็ flicker เหมือนกันครับ
กะเบิ้ลคู่ไม่ให้เราแบบได้ตั้งตัวเลยครับ
ใช่ครับ
13-8 สกอร์ ยังนำอยู่ครับ
ผลัก wave ออกไปก่อนครับแล้วก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกว่าเลือกที่จะคุมซ้ายขวาคือลองเคาะประตูบ้านดูว่าเขาจะมีสติพอที่จะกันบ้านได้ไหมนะครับแต่ BRO เองก็ยังเหนียวครับเลยถอยมาคุม object ในภาพรวมก่อนครับเบคอนไทม์
พยายาม set wave ก่อนครับ
ด้วยความที่เกมนี้เป็น2เวทด้วยนะ เหมือนจะออกเมดิเทนอฟทรอยกันมาพอสมควรเลยครับเบค
มีทรอยก็ สบายขึ้นครับ
แล้วเปิดมายิงใส่แต่ว่าเต่าอุ้ยแล้วไม่ตายแล้วไม่ตายแบบนี้วิ่งโซนตามมาแล้วสตันแปดโดนเรียบร้อยเลยจุดเอาตัวรอดออกไปไม่ได้ทีวันติดอยู่กลางวงล้อมของเบคอนไทม์ก็ไม่รอดด้วยกันโดนใบมาตรงนี้ตัวของพังทิงหลีดเองมองซ้ายมองขวากดลั่นลติมาแต่ว่าปิดใครไม่ลงโดดตามมาได้ของมากี้พยายามจะผิวไหวในสายน้ำผิวไหวไปก่อนกดตัวแข็งมาน็อกอัพไปไม่โดนแต่ว่าพีติดอยู่กลางวงล้อมแล้วเรียบร้อยเลยครับสกอร์ไม่ได้
โอ้ย สวน มาแล้ ว ได้สอง โอ้โห ทำได้
3-1 ตัวนี้แรกมา
โอ้โดดเป็นกุ้งเลยครับจีลินเก็บสแต็กเก่งมากนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับ
โอ้
แต่ต้องชมการกระจายตัวของไบคอนไทม์ครับเมื่อสักครู่ โอ้โหวินชิปซ้ำวินเบดวินชิปซ้ำอ่ะ
โหเรียกว่า
ผิวจริง
คือ ใช่ผิวจริงครับ
อุ้ยต้องระวัง
โอ้ แต่แล้วมาก่อนตรงนี้รวมพลแต่บอกเดี๋ยวตามมาทีหลังกลับบ้านแป๊บ มา tower ด้านบนขอไปก่อนแล้วกันแต่ว่าตัวของทาง
เลนี้ จะเอาเลยหรือเปล่าแต่เขาจะเกิดนะ
ซิวิกับทีวันจะเกิดแล้วนะครับจะรอเล่นจะจอแล้วโยนมาชุดนี้เรียบร้อยเลยครับแล้วตัวของอินฟิเซียเข้ามาแล้วตี
ยกสวย ตีบ้านหรือเปล่า ตีบ้านตีบ้านตีบ้าน
มันเกมแรก ขึ้นนำไปก่อนครับเกมแรกตัวนี้ทางฝั่งของเบคอนไทม์ครับ
1-0ครับเบคอนไทม์ออกนำได้สำเร็จครับ
โอ้
และนี่คือเสียงเชียร์ของพวกเขาในเกมแรกวันนี้